พี่นุกพาทำ by พี่นุก Channel สวัสดีค่ะ ทำง่ายๆกับพี่นุกพาทำ คลิปนี้เราจะมาทำดอกทานตะวันในกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้กัน จากมีน้องๆคอมเมนต์ว่าสอนทำกระถางหน่อยได้ไหม ก็เลยสอนทำดอกทานตะวันในกระถางไปเลยทีเดียว เพื่อนๆจะได้นำไปตกแต่งห้อง และยังนำไปเป็นของขวัญน่ารักน่ารักให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้ใจได้นะคะ ดีใจมากๆเลยที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกับพี่นุกนะ หรือเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสอนอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุกด้วยนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า กรรไกร ลวดกำมะหยี่นะคะ สีตามนี้ได้เลยหรือเปลี่ยนสีได้นะคะ ปืนกาว กระดาษทิชชู่ แก้วกระดาษค่ะ เพื่อนๆเลือกที่ตูดแก้วมีฐานออกมาด้วยนะคะ ยางหนึ่งเส้น ถ้าเพื่อนๆเตรียมเสร็จแล้วมาเริ่มทำกันค่ะ นำถ้วยกระดาษมาวัดให้สูงเจ็ดเซนติเมตร จากนั้นก็ตัดให้เรียบร้อย จากนั้นเราจะมาตัดลวดกำมะหยี่ เก้าถึงสิบ เซนติเมตร เพื่อใช้ทำกระถางกัน สีของกระถางเพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ ในขนาดกระถางเท่านี้พี่นุกใช้ลวดทั้งหมด ยี่สิบสอง เส้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกระถางกันค่ะ เรานะคะจะจับลวดหนึ่งเส้นนะคะ จับไปที่ฐานนะคะ แล้วก็งอ ตรงจุดตรงที่ฐานเหลืออยู่เห็นไหมคะ แล้วเราก็ค่อยๆงอขึ้นไปข้างบนนะคะ มันไปที่ขอบแก้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีละเส้นเลย เพื่อนๆทำชิดๆกันได้เลยนะคะ เราจะทำไปจนจดอีกฝั่งหนึ่งก็คือ วนหมดทั้งรอบแก้วเลยจ้ะ อันนี้พี่นุกก็จะมาไล่เช็คนะคะ ว่าตรงไหนมันห่างนะ พี่นุกก็จะเสริมเขาไปให้จนแน่นเลยนะคะ จากนั้นในกระถางพี่นุกจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ให้หนาเลยนะคะ ความสูงนั้นต่ำกว่ากระถางมาประมาณสักเซนติเมตรหนึ่งนะ แล้วก็นำมาพันพันพันม้วนม้วน จากนั้นใช้ยางวงนะคะ รัดน้องไว้ ลองใส่ดูได้นะคะ แบบนี้เลย เพื่อนถ้ามันพอดีแล้วทุกคนใช้กาวร้อนติดไว้ได้เลยนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำใบดอกทานตะวันนะคะ โดยใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวสองเส้นนะคะ มาตัดครึ่ง จากนั้นนะนำลวดสีเขียวนะคะ เส้นสั้นสองเส้นพับครึ่งค่ะ แล้วก็นำลวดยาวหนึ่งเส้นนะคะ มาสอดเข้าตรงกลาง จากนั้นก็หมุนหมุนสัก สองถึงสาม รอบให้แน่นนะคะ เรียงลวดสีเขียวเส้นสั้นให้เป็นระเบียบเส้นตรงสวยงามแบบนี้ จากนั้นโค้งลวดเส้นยาวมาห่อหุ้มทั้งสองข้างไว้ จับปลายให้แน่นนำหนึ่งเส้นนะคะ มาพัน พันเรื่อยๆจนหมดเส้นเลยให้น้องแน่นที่สุดนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ อีกใบหนึ่ง โอเคเราได้ใบดอกทานตะวันแล้วค่ะ แต่ยังไม่หมดนะ นี้เราจะมาทำใบเลี้ยงของน้องดอกทานตะวันกันนะคะ นกจะเหลือปลายไว้สักหนึ่งเซนนะคะ ด้านหนึ่ง จากนั้นวัดประมาณสามเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งให้น้องเป็นเหมือนตัว ยู นะคะ เราจะโค้งแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสามโค้งด้วยกันนะคะ ทุกคนได้สามโค้งเหมือนกันกับพี่นุกแล้วนะคะ นำปลายที่เหลือหนึ่งเซนติเมตร ตอนนั้นนะคะ มาหมุนหมุนประมาณ สองถึงสาม รอบเหมือนกัน จากนั้นก็หมุนโค้งที่สอง แล้วก็โค้งที่สามแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกัน พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็จะมาบีบตรงปลายยอดนะคะ ให้น้องแหลมๆ แล้วก็ดึงใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ทั้งสองข้างจับ ปลายสองฝั่งแล้วก็ดึงดึงแบบตัวอย่างเลยนะ ยังไม่หมดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาจะทำกลีบเลี้ยงให้กับดอกเล็กกันค่ะ ดอกเล็กเนี่ยเราจะเหลือไปให้เขาสักสองเซนนะคะทุกคน แล้วก็ ตัวโค้งเนี่ยก็สองเซนเหมือนกัน แต่เราจะทำโค้งทั้งหมดห้าโค้งนะคะ ทุกคนค่อยๆทำตามคลิปเหมือนตัวอย่างเลยนะ ทำเหมือนอันที่แล้วเลย แต่เราแค่เพิ่มเป็น ห้าโค้ง จากนั้นแล้วก็บิดบิด ที่ปลายสองครั้งเหมือนกัน แล้วก็นำฐานลวดที่เหลือมาพันๆเป็นก้าน แบบนี้นะคะ จากนั้นเหมือนกันเลย จับฐาน บีบยอด จับฐานบีบยอดให้มันสวยงาม แต่ตัวนี้นะ จะเพิ่มเติมตรงที่พี่นุ๊กจะพาทุกคนตัดขอบข้างทั้งสองอันให้น้องดูแหลมๆ มันจะได้เหมือนแบบ ตัวฐานดอกตูมมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลย เสร็จหรือยัง พอเตรียมฐานเสร็จแล้วเราไปทำดอกทานตะวันกัน ดอกทานตะวันนะคะ เราใช้ลวดยาวนะทุกคนมาตัดครึ่งแบบนี้ พี่นกตัดทั้งหมดแปดเส้นนะคะ พอเราตัดครึ่งหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาดัดกันนะ ทุกคนตัดครึ่งเตรียมไว้รอเลยนะคะ ในนี้พี่นกจะสอนดัดก่อนนะคะ เราใช้ลวดเส้นสั้นนะคะ ดัดให้อยู่กึ่งกลางแบบนี้ จากนั้นนะคะนำปลายลวดอีกด้านหนึ่งวนไปหากึ่งกลาง ใช้นิ้วของเรากดให้แน่น จับหมุนวน หนึ่งถึงสอง ครั้ง ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อความถนัด เพื่อนๆกลับด้านแล้วก็หมุนแบบนี้นะคะสองครั้งเหมือนกันเลย
หนึ่งสอง
เราก็จะได้กลีบใบของดอกทานตะวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปเยบิล่าที่พี่นุกเคยสอนกลีบดอกเขาจะทำเหมือนกันเลย แต่กลีบดอกทานตะวันสามารถทำได้หลายแบบนะคะ อันนี้พี่นุกมาสอนแบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะ ไว้กลีบดอกทานตะวันแบบอื่นเดี๋ยวพี่นุกมาสอนในคลิปถัดๆไปนะคะ เพื่อนๆเตรียมกลีบดอกหมุนจนหมดลวดที่เราตัดไว้เลยนะคะ นั้นเรามาเตรียมกลีบดอกเล็กกันนะคะ ใช้ลวดหนึ่งเส้นนะคะ
หนึ่ง
ตัดตรงกลาง ตัวอย่างนะคะ แล้วเราจะนำลวดสั้นนี่นะคะ มาตัดตรงกลางอีกรอบหนึ่งค่ะ เส้นหนึ่งเราจะได้ทั้งหมดสี่เส้นสั้นนะคะ จากนั้นเพื่อนๆนำลวดเส้นนะคะ ที่เราตัดได้นะคะ มางอให้กึ่งกลางแบบนี้ จับมุมหมุนตรงกลาง แล้วก็กลับด้านจับมุมหมุนตรงกลาง ทำอย่างนี้เหมือนกลีบใหญ่ ทั้งหมดสี่กลีบค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ลวดเส้นสีน้ำตาลมาทำเกสรแบบนี้นะ เราจะนำลวดหนึ่งเส้นมาขดเป็นวงกลมแบบนี้ เหลือปลายไว้ประมาณสามเซนนะคะ แล้วก็พับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้เลย เราจะได้เกสรดอกทานตะวัน จากนั้นเรานำลวดนะคะทุกคน พี่นุ๊กใช้เป็นสีเขียวเข้มนะ มาต่อต่อกัน แล้วเราก็จะนำมาพันแบบนี้ อันนี้พี่นุ๊กจะทำเป็นหญ้าในกระถางนะคะ เพื่อนๆ ใช้สีเขียวเข้มหรือสีเขียวอ่อนก็ได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วพี่นุ๊กใช้ทั้งหมดหกเส้นนะคะ เพราะว่าตอนที่พี่นุ๊กต่อแล้วเนี่ยมันไม่พอ <laughs> เพื่อนๆก็ต่อไว้รอได้เลยนะ เสร็จแล้วพอเราพันเสร็จแล้วเราจะมายืดนะคะ แบบนี้ ยืดไปให้สุดเลยนะคะ เพื่อนถ้าถึงตรงนี้แสดงว่าเพื่อนเตรียมองค์ประกอบครบแล้ว เยอะไหม เพื่อนอยากประกอบแล้วสินะ ไปประกอบกัน เริ่มจากประกอบดอกทานตะวันกันก่อนเลยเนาะ อันนี้พี่นุ๊กจะใช้เกสรนะคะ มาเก็บงานตัวที่มันชี้ๆนะคะ ให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วก็นำกาวนะคะ มาทาครึ่งบนของตัวเกสรดอกทานตะวันนะคะ ค่อยๆนำกลีบที่เราทำไว้นะคะ เรียงติดกันแบบนี้นะ ชั้นแรกพี่นุ๊กจะใช้ทั้งหมดแปดกลีบนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดไม่ครบเพื่อนๆลองบีบตัวกลีบดอกทานตะวันดูนะคะ ส่วนชั้นที่สองเราจะติดสับหว่างกันนะทุกคน ค่อยๆติดวนรอบจนหมดเลยนะคะ ทุกคนรอให้กาวแห้งสักหน่อยนะคะ จากนั้นมาเริ่มติดกลีบเลี้ยงกัน เราจะติดเข้าไปที่ตรงกลางประกบคู่กันนะคะ ทั้งสองฝั่ง เมื่อเราติดเสร็จแล้วเราจะปล่อยให้น้องแห้งก่อนสักครู่ เปลี่ยนมาทำดอกเล็กกันค่ะ พี่นุกจะนำกลีบเลี้ยงที่เตรียมไว้ตอนต้นคลิปนะคะ มาดัดงอโค้งๆแบบนี้ แล้วเราจะนำกลีบเล็กๆนะคะ ที่เตรียมไว้เหมือนกัน นำมาติดกาว พี่นุกจะลองใส่เข้าไปให้ดูก่อนนะคะ สับหว่างระหว่างกลีบเลี้ยงแบบนี้นะ ทั้งสี่กลีบเลย เพื่อนๆลองเรียงดูแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดกาวตามแบบเลยเราก็จะได้กลีบตูมมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำดอกทานตะวันที่เราเตรียมไว้ตอนแรกเนี่ยค่ะ มาพันตัวฐาน งอลวดนะคะ เป็นตัว L แล้วก็พันพันพันให้แน่นนะคะ แบบนี้ เราพันเสร็จแล้วนะคะ ตัวฐานมีความแน่นแล้ว เราจะมาจัดงอดอกให้มีลักษณะสวยงามนะคะ ตัวกลีบบนเราจะงอขึ้นแบบนี้นะทุกคนตัวกลีบล่างเราจะจับโค้งแบบนี้นะคะ โค้งลงนะ แล้วจากนั้นก็จะงอปลายกลีบข้างบนลงแบบนี้ เรียบร้อยแล้วตัวดอกเหมือนกันค่ะ เราจะมาพันก้านกันนะคะ ทำก้านยาวออกมาหน่อยนะคะ แล้วที่ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะนำพันลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะพอพันก้านดอกเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลย เราจะมาดัดตัวกลีบดอกกันนะคะ เพื่อนๆดัดหรือไม่ดัดก็ได้นะ ลูกจะดัดสับหว่างกันนะคะ นำกลีบนะคะ สับหว่างดัดเข้ามาข้างในแบบนี้ ให้กึ่งๆตุมๆบานๆนะคะจากนั้นเราจะมาต่อดอกใหญ่กับตัวดอกตูมนะคะ โดยที่เราจะทำฐานพันก้านลงมาก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำดอกตูมมาประกอบข้างแบบนี้ แล้วเราก็พันลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะมาทำเป็นต้นหญ้าในกระถางกันนะคะ โดยที่จะมาวัดจากตัวเส้นรอบวงของก้านดอกทานตะวันของเรานะคะ เอาให้น้องพอดีนะ ไม่ต้องให้น้องเหลือนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆจับน้องวนรอบๆนะคะ ของตัวน้องเอง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้น้องหยิกๆเหมือนที่พี่นุ๊กทำแบบนี้ ก็ใช้ลวดเส้นตรงๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องดัดโค้งเหมือนต้นคลิปนะ เราจะค่อยๆพันน้องให้แน่นค่ะ ถ้าตรงไหนที่หลวมเราก็สามารถสอดลวดเข้าไปรัดให้น้องแน่นได้นะคะ จากต้นคลิปที่นุกบอกไว้ว่าตัวกระถางกับกระดาษทิชชู่สามารถติดกาวแล้วก็ยึดน้องไปได้เลยนะคะ อันนี้พี่นุกติดไว้แล้วนะ จากนั้นค่อยๆนำเจ้าตัวหญ้าของเราเนี่ยค่ะนะคะ ประกอบตรงกลางก่อนนะทุกคน พอน้องกาวแบบว่าแห้งแล้ว ทุกคนก็ค่อยๆเสริมขอบข้างนะคะ แบบนี้นะ ถ้ามันร้อนทุกคนใช้ไม้หรืออะไรเป็นตัวช่วยนะคะ ไม่งั้นกาวมันจะติดมือเรานะ เดี๋ยวมือพองนะทุกคน จุดไหนที่เป็นสีขาวๆตัดลวดเสริมเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นทุกคนก็นำน้องทานตะวันติดกาวแล้วก็ยัดเข้าไปในช่องว่างที่เหลืออยู่ได้แล้วนี่ดอกทานตะวันในกระถางน่ารักน่ารักแบบนี้ พี่นุ๊กต้องขออภัยด้วยนะที่คลิปมันยาวมากจริงๆนุ๊กต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเลยนะคะ ที่ชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็มีเรื่องต้องขออภัยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าเสียงพี่นุกอู้อี้อู้อี้นะ เพราะว่าพี่นุกยังหายป่วยไม่ดี เสียงก็เลยจะยังไม่ค่อยกลับมาดีเท่าไหร่นะ แต่อยากรีบลงคลิปให้เผื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำให้ทันก่อนวาเลนไทน์นี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนเบิกบานเหมือนดอกทานตะวันนะคะ Love love
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณนะ